สวัสดีครับ ผมอิทธิชัยชูเรนูครับปลัดเทศบาลตำบลบางเมืองครับ พูดถึงงานของเราในหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่เนี่ยนะครับ การที่จะวัด ความสำเร็จวัดประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลได้เนี่ยมันต้องมีเกณฑ์ที่เป็นวิทยาศาสตร์นะครับ ซึ่ง ในหลักการการทำงานของท้องถิ่นเนี่ยนะครับก็มีตัวชี้วัดตัวหนึ่งนะครับที่เป็นตัวชี้วัดที่ แสดงถึงภาพรวมของศักยภาพการทำหน้าที่ของเทศบาล ภายใต้อำนาจหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดนะครับก็คือ LPA นะครับตัวชี้วัดนี้ที่กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกำหนดขึ้นนะครับแล้วก็แจ้งผ่านนะทางจังหวัดนะครับโดยเฉพาะจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับเป็นผู้รับผิดชอบในการที่จะประเมินนะครับผลประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการทำงานของเทศบาลนะครับซึ่ง LPA ของเทศบาลตำบลเมืองนั้นเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ความน่าสนใจก็คือในช่วงหลายปี สามสี่ ปีที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ ผลการดำเนินงานที่ผ่านการเข้าการตรวจนะครับ LPA ของเทศบาลตำบลเมืองเนี่ยเป็นตัวเลขที่ ถ้าทราบว่าพอใจไหมไม่พอใจนะครับในส่วนของผู้บริหารงานเทศบาลนะครับเพราะว่าอะไรมันแสดงถึงศักยภาพการทำที่เราเนี่ยในส่วนเทศบาลตำบลเมืองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเค้นประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลการทำหน้าที่ของน้องๆทีมงานของเราออกมาได้อย่างเต็มความสามารถ นะครับตัวเลขชี้ออกมาตัวเลขนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับก็เลยเป็นที่มาว่า ถึงเวลาช่วงของการประเมิน LPA ของแต่ละปีซึ่งทางจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเป็นเจ้าภาพนะครับที่จะเข้ามาแต่ก่อนที่จะเข้ามาในแต่ละปีนั้นก็จะมีการซักซ้อมข้อมูลต่างๆกันซึ่งในบางปีเนี่ยนะครับทางจังหวัดสมุทรปราการให้ความสำคัญกับเทศบาลตำบลบางเมืองนะครับ จัดเป็นที่สำหรับที่ทำให้ความเข้าใจในการตรวจประเมิน LPA เนี่ยเข้าใจร่วมกันทั้งจังหวัดนะคืออาจจะมีการจัดประชุมนะครับซึ่งจะใช้สถานที่ของเทศบาลตำบลเมืองนะครับในการประชุมชี้แจงในส่วนของผู้เกี่ยวข้องของทั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นทุกระดับในจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ของเรานะครับอย่างที่นำเรียนตอนแรกก็คือเรื่องของตัวเลขที่ยังไม่น่าพึงพอใจนะครับเราทำไงให้เกิดนะครับ การเพิ่มเติมของตัวเลขนะครับในความหมายคือถ้าเพิ่มเติมตัวเลขนั้นก็คือเรื่องประสิทธิภาพที่สูงมากขึ้นกว่าปกติอันนี้คือเป็นโจทย์ของท่านผู้บริหารงานเทศบาลนะซึ่งท่านนายกอนุศักดิ์นาคทิมนาวาเอกอนุศักดิ์นาคทิมเนี่ยท่านก็ให้ความสำคัญกับนี้โดยเฉพาะเพราะอะไรเพราะว่าเป็นภาพรวมของการที่จะพิจารณาในเรื่องของประสิทธิภาพขององค์กรภาพรวมนะครับจึงเป็นที่มาว่าในการตรวจแต่ละปีนะครับหลังจากที่นำตัวเลขที่ มีข้อมูลเก่านะครับมาดูนะครับก็มีความเห็นร่วมกันนะครับในส่วนคณะผู้บริหารรวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการช่วยกันนะครับว่า ในแต่ละตัวนั้นนะครับในแต่ละปีนั้นซึ่งมีตัวชี้วัดซึ่งอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในแต่ละปีก็จะมีตัวชี้วัดที่มีรายละเอียดค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับเราบกพร่องตรงไหนนะครับเราบกพร่องตรงไหนนะครับ เราก็มาดูว่าเราที่ได้คะแนนน้อยเพราะอะไรนะครับอันดับแรกคือเอาโจทย์ของของ LPA ในแต่ละด้านเนี่ยมาดูก่อนนะครับว่าเราบกพร่องตรงไหนนะครับแล้วก็ใส่คนเข้าไปในความหมายคือตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำหน้าที่ รับผิดชอบในรายข้อในรายมิติเลยนะครับให้แต่ละส่วนราชการนะครับซึ่งในแต่ละมิตินั้นเนื่องจากว่ามีเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันนะครับเกี่ยวพันเชื่อมโยงกันของงานนะครับซึ่งแต่ละด้านของแต่ละกองรับผิดชอบ มันไม่หมายความว่าจะให้แต่ละกองรับผิดชอบด้านแต่ละด้านเลยไม่ได้ในความหมายของเทศบาลตำบลเมืองคือแบ่งหน้าที่กับในการทำหน้าที่คือให้ทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับเอาโจทย์แต่ละข้อไปดูนะครับแต่ละข้อนั้นมีคำอธิบายอยู่แล้วมีคำตอบอยู่ในโจทย์อยู่แล้วเราต้องการเอาเอกสารหลักฐานต่างๆที่เป็นเชิงประจักษ์เนี่ยเอามาทำนะครับแล้วก็มาตรวจสอบดูนะครับวิธีการทำอย่างนี้ครับเลยเป็นที่มาว่าในแต่ละปีนั้นนะครับในส่วนของการประเมินผลนะครับภาพรวมเนี่ยจะมีคะแนนสูงขึ้นตลอดนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละปีนี้ถึงเวลาหน้างานนะครับในความหมายคือหน้าเทศกาลที่จะต้องมีการประเมิน LPA น้องๆที่ทำหน้าที่อยู่นะครับซึ่งในการแบ่งหน้าที่นั้นจะมีคณะทำงานสนับสนุนนะครับผู้รับผิดชอบนะครับในส่วนรายข้อนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนในส่วนของรายข้อ ความหมายคือผู้รับผิดชอบรายข้อเนี่ยคือจะต้องรับผิดชอบงานนะครับในแต่ละข้อแต่ละมิติเนี่ยจะมีเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพหลักตัวตนนะครับแล้วก็มีผู้สนับสนุนในแต่ละส่วนราชการสนับสนุนไปเพราะฉะนั้นข้อมูล ข้อมูลต่างๆข้อมูลต่างๆเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญถ้าคณะทำงานเนี่ยเข้าใจตรงกันแล้วเนี่ยนะครับก็เลยเป็นที่มาว่าในแต่ละข้อนี้ก็จะมีหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ทำให้คณะกรรมการได้พิจารณาซึ่งเป็นที่น่ายินดีครับว่าในส่วนของการดูตัวเลขทางวิทยาศาสตร์เนี่ยในส่วนของปีสุดท้ายนะครับปีหกเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยเทศบาลตำบลเมืองเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ติดหนึ่งในสามความนะครับของจังหวัดสมุทรปราการเลยนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เป็นภาพรวมของประสิทธิภาพของเทศบาลตำบลบางเมืองและสำคัญอย่างยิ่งคือปีที่ผ่านมามีการประกวดครั้งแรกคือ เอช พี เอ นะครับซึ่งเราก็ได้รางวัลเหรียญทองด้วยนะครับอันนี้เป็นที่มาของอาการที่ทำให้ตัวเลขของคะแนนภาพรวมของการประเมิน LPA ของเราสูงขึ้นในทุกปีครับ